หลังจาก rishisunak ได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของอังกฤษแล้ว เขาต้องเผชิญกับปัญหาอะไรบ้าง อาจารย์สุดาทิพย์จารุจินดาอินทร์วิเคราะห์การเมืองอังกฤษไว้ในรายการหัวใจเศรษฐีไปฟังกันครับ
สหภาพเนี่ยจะเดินขบวนกันแหลกลานขอเงินเดือนขึ้น
อื ม อืม
เพราะตอนนี้เงินเฟ้อมัน
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ และเงินเดือนมันไม่ขึ้น
ค่ะ
ขอกันใหญ่เลยเพราะฉะนั้นสิ่งนี้นะคุณคุณริชี่ก็บอกว่าสิ่งที่รออยู่ข้างหน้านี่นะเป็นการตัดสินใจที่ยากลำบากมากซึ่งก็จริงค่ะ
ค่ะ อืมอืม
และอันนี้บางคนก็บอกว่าคุณบอริสจอนสันเห็นแล้วว่ามันยากลำบากรออยู่ข้างหน้าเนี่ยถอยดีกว่าเพราะว่ามันมันยากมากมันจะมีคนเดินขบวนกันเป็นประเด็นทางด้านการเมืองเศรษฐกิจวุ่นวายไปหมดเลยแล้วก็
<chuckles> ค่ะ ใช่ ๆ
แบงก์ธนาคารกลาง บี โอ อี เขาบอกแล้วบอกว่าอังกฤษจะถดถอยในไตรมาสที่สี่ซึ่งตอนนี้เข้าอยู่แล้วนะคะมีคนที่สนับสนุนพรรคเลเอ่อพรรคคอนเซอร์เวทีฟบางคนนี่ออกมาชี้เลยบอกว่าอาการหนักมากตอนนี้แล้วไม่เพียงว่า
อืม ใช่ๆ
เออเออมันจะถดถอยนะเขาบอกอาจจะอังกฤษต้องเข้าไปขอความช่วยเหลือจาก ไอ เอ็มเอฟอ่ะแล้วก็ตอนนั้นทำให้ดอกเบี้ยพุ่งขึ้นไปนะแล้วก็ตลาดพังแบบนี้นะคะจะเรียกความเชื่อมั่นเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายๆแล้วเศรษฐกิจกำลังดิ่งลงแล้วคุณไปซ้ำเติมเศรษฐกิจ
ใช่ค่ะว่า อา ค่ะ อืม
ใช่ไหมคะเขาบอกระวังนะอังกฤษจะต้องเข้า
อืม
ไอ เอ็ม เอฟ ว่ะคิดดูประเทศ จีเจ็ด
<chuckles>
ต้องชี้ให้ดูตรงนี้ว่าแล้วนี่เลยอังกฤษจะต้องไปพึ่งคนที่ไม่ใช่คนผิวขาวไงฮะ
อา
คือต้องเอาไอ้นักวิชาชีพแล้วก็ได้พิสูจน์แล้วเนี่ยเอามาช่วยกู้วิกฤตตอนนี้พิสูจน์เอาเลยคุณต้องพิสูจน์ตัวเองแต่ก็มีคนก็บอกอีกว่าเขาจะถูกตรวจสอบแบบมโหฬารเลยยิ่งกว่าคนผิวขาวเพราะเขาไม่ใช่ผิวขาว
ค่ะ ค่ะใช่ๆ ใช่ อืม อืม อืม
นิดนิดหน่อยหน่อยอะไรนะถูกตีแหลกเลยนะคะก็ต้องดูแกก็จะเดินอยู่บนเส้นด้ายค่ะว่างั้นเถอะ
อืม ค่ะ ค่ะ
เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand